นะครับ 16 ดอก 2 ชุด ให้ท่านประธานทั้งสองท่าน
แม่ก็ยังไม่ยอมกลับ จนแม่ได้พัดลมแม่ก็บอกว่าเนี่ยแม่อยู่เพื่อเอาพัดลมให้ลูก ที่บ้านมีแอร์
ที่พราหมณ์บวงสรวงในสมัยพุทธกาลนั้นนะครับ ทุกอย่างนั้นจะต้องถูกไปเผาไฟทั้งหมด เพื่อที่จะถวายให้กับเทพ พุทธนำมาประยุกต์นะครับ โดยใช้พิธีการปักธูปหางลงบนโต๊ะบวงสรวง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเผา นะครับของเส้นสังเวยทั้งหมด นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ถอนธูปหางออกแล้วก็ นำมารับประทานบริโภคได้นะครับ นี่พุทธเอามาประยุกต์ ปักตรงนั้นได้เลยนะครับปักตรงนั้นได้เลย
ขอโทษครับ
พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกนาถัง อภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุกุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจริยกุณังอหังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะข้าแต่พระศรีที่พิษพิสิสุทธรัตนาง อาทิคุณอดุลยเทพ มหิทธิมเหสวรสีบรมปรเมศวร สุรศัพท์วรสริต ดำรงศาสตร์ และอมรนิวาสรักษาสัปดาห์พิธีเลิกในโลกนี้ในกระบัดนี้ข้าพเจ้า จะกระทำพิธีกรรมบูชา ยาควิธีตามคติประเพณีบันพิสัยจารีตโบราณสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออาราธนา พระบารมีธรรม เสด็จปู่พระศรีอริยเมตไตร เสด็จพ่อองค์ทรงธรรม แม่พระองค์ทรงธรรมขออาราธนา พระบารมีเสด็จปู่พระพุทธชินราชพระพุทธชินสี พระพุทธสีหิง เสด็จปู่พระพุทธเจ้าทำมาจากเพชรทำมาจากทองคำ ทำมาจากเปิดโลกทำมาจากเปิดจักรวาลพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าครับเลยครับ นะครับ 1 2 3สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับ นะครับในช่วงนี้นะครับเอาพวงมาลัยนะครับคล้องได้เลยครับคล้องพวงมาลัยนะครับที่เตรียมไว้นะครับเอาผ้าสามสีและให้ท่านประธานทั้งสองท่านเลยครับเชิญนะครับ
อ๋อครับ โทษนะครับขอโทษนะครับ ขออนุญาตครับขอโทษครับ ขอบคุณครับผอ.ครับขอโทษ
เอย พอจบ สักเก เทวดา ก็เลยขับเสภา เรียกร้องก้องเว โหล เทวดาน้อยใหญ่ ใต้ และบน เอ่ยในสายชนทะเลกว้าง ก็ยัง มา อีกทั้งพญา นาคราชและคนพัน รู้ว่าที่นี่มีงาน รีบมา หา เทวดาบนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้าเอ่ ก็เสด็จลงมาด้วย อวยพร ชัย
ไอ้คนที่ไม่อยากเดินเดินนี่ ไปไหน นี่เก็บไว้นี่ เธอเก็บได้เนี่ย เก็บได้เลย นะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ รวบรวมไว้ วัดเสนาให้เขาไปใส่ตู้ ทำบุญอะไรก็แล้วแต่นี่เอานี่อีกเหรียญหนึ่ง โดนอีก2 เหรียญนั่นไปเธอไปเก็บนั่นไปเก็บเลย ไปใส่ตู้ นั่นแหละ เนี่ยได้บุญเยอะ ไปได้เลยลูก ค่อยประหยัดให้เขา
เขาลำแล้วเราไหว้ตรงไหน
นั้น ไม่ใช่
อย่าไปขวาง
ได้
นางรำก็นิดนึง ไม่เป็นไรเราลงกวานตุ๊กแล้วกัน
ได้ มาเลย
ไอ้เนี่ยมันมาเถิบโดนแน่เลยท้องอ่ะ ท้องอ่ะ
ดอกบัวเกี่ยวไปแล้วน่ะ
ดอกบัวเดี๋ยวโดน ป้าเขาอุตส่าห์ที่ดอกบัวไว้ เขาว่าจะหนาว เขาจะหนาว
ขยับท้อง ขยับท้อง
โดนดอกบัวบ้างว่าอ้วนแล้ว เอาพรุ่งนี้ ไม่มีคนนั่งแล้วล่ะ
หลวงพระออกมา
เนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย เห็นไหม หน้าป้อมเราแล้วเราก็โยงนี่โยง แล้วเราก็ไปจัดโต๊ะเนี่ย หน้า เนี่ยดู
เราจะลากคาถาออกมาไงมันโดน ต้องดันคาถาออกอ่ะ ต้องดันคา
เดี๋ยวรำเสร็จแล้วก็ลา
นางทางธุระอย่างเดียวเลยนะ นางรจนาไม่ได้เลย
ติดมันไม่ได้
เออได้ แต่ถ้าคุณยอมรับ
ต้องรำแล้วค่ะ